สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพบางใหญ่พี่น้องสาธรรมแสงสันติภาพคลองหลวง และพี่น้อง ที่วังยาวรวมถึงผู้ที่รับฟังอยู่ทุกท่าน ในวันนี้ ตรงกับวันที่ 6 ธันวาคมคริสตศักราช 2022 ผมวัชรเสถียรเชิดชูเจริญชัย ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่าน มาศึกษาบทเรียนเฝ้าเดี่ยวด้วยกัน จากพระธรรม 2 พงศ์กษัตริย์บทที่ 17 ข้อ 24 ถึง 33 ให้เราฟังพระวจนะของพระเจ้าร่วมกัน
พระราชาแห่งอัสซีเรียทรงนำประชาชนมาจากบาบิโลน คูธา อัฟวา ฮามัต เสฟารวาอิม และให้พวกเขาอาศัยอยู่ในเมืองต่างๆของสมาเรีย แทนประชาชนอิสราเอล พวกเขาก็เข้าถือกรรมสิทธิ์สมาเรีย และอาศัยอยู่ในเมืองเหล่านั้น และตั้งแต่แรกที่พวกเขามาอาศัยอยู่ที่นั่น เขาก็ไม่ได้ยำเกรงพระยาเวห์ฉะนั้นพระยาเวห์จึงทรงให้สิงโตมาท่ามกลางเขา พวกมันฆ่าบางคนในพวกเขา เพราะฉะนั้นมีผู้ไปทูลพระราชาแห่งอัสซีเรียว่า ประชาชาติซึ่งฝ่าพระบาททรงพาไปอยู่ในเมืองต่างๆของสมาเรียนั้น ไม่รู้ธรรมเนียมของพระของแผ่นดินนั้น ฉะนั้นพระจึงให้สิงโตมาท่ามกลางเขา และดูสิ พวกมันได้ฆ่าพวกเขาเสีย เพราะเขาไม่รู้ธรรมเนียมของพระของแผ่นดินนั้น และพระราชาแห่งอัสซีเรียจึงบัญชาว่า จงนำคนหนึ่งในพวกปุโรหิตที่พวกเจ้ากวาดต้อนมาจากที่นั่นไปที่นั่น จงให้เขาไปอยู่ที่นั่น และให้สั่งสอนธรรมเนียมของพระของแผ่นดินนั้น ฉะนั้นคนหนึ่งในพวกปุโรหิตที่พวกเขากวาดมาจากสมาเรีย จึงไปอาศัยอยู่ที่เมืองเบธเอล และสั่งสอนเขาทั้งหลายว่า เขาจะต้องยำเกรงพระยาเวห์อย่างไร แต่ว่าประชาชาติทั้งสิ้นยังสร้างรูปพระของตนเอง และตั้งไว้ในนิเวศแห่งปูชนียสถานสูง ซึ่งชาวสมาเรียได้สร้างไว้ในเมืองต่างๆ ที่ประชาชาติทั้งสิ้นอาศัยอยู่ ชาวบาบิโลนสร้างพระสุคตเบโนด ชาวคูดสร้างพระเนอกัน ชาวฮามัตสร้างพระอาชิมา ชาวอัฟวาสร้างพระนิบหัสและพระทารทัก ชาวเสฟารวาอิมเผาเด็กของตนในไฟ ถวายพระอัตรัมเมเลกและพระอานัมเมเลก ซึ่งเป็นพระของเมืองเสฟารวาอิม ประชาชาติเหล่านี้นมัสการพระยาเวห์ด้วย แต่ได้ตั้งปุโรหิตแห่งปูชนียสถานสูงจากท่ามกลางพวกเขา ให้ทำหน้าที่เพื่อพวกเขาในนิเวศแห่งปูชนียสถานสูง เขาจึงยำเกรงพระยาเวห์แต่ก็ปรนนิบัติบรรดาพระของพวกเขาเองด้วย ตามธรรมเนียมของบรรดาประชาชาติที่พวกอัสซีเรียกวาดเขามาจากที่นั่น
ที่ผ่านมา ครั้งที่แล้วในบทที่ 17 บ่งชี้ถึงลักษณะชีวิตของคนอิสราเอลนั้น ก็ยังคงจมปักเหมือนบาปเดิมๆ ในเรื่องรูปเคารพและเลียนแบบชีวิตของคนต่างชาติ ที่อยู่รอบข้างนั่นเอง พวกเขาลืม และ ไม่เชื่อฟังในพระวจนะของพระเจ้า ดำเนินชีวิตอยู่ในความชั่ว หลงออกจากทางของพระเจ้า และสุดท้ายเป็นอย่างไรครับ ก็ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยนั่นเอง ดังนั้นบทเรียนเฝ้าเดี่ยวในวันนี้ ก็ยังคงอยู่ในพระธรรม 2 พงศ์กษัตริย์บทที่ 17 ต่อจากครั้งที่แล้ว ในวันนี้จะอยู่ใน2 พงศ์กษัตริย์บทที่ 17 ข้อ 24-33 อยู่ในเรื่องคนต่างชาติในสมาเรีย ซึ่งมี2บทเรียนด้วยกัน ให้เรามาดูในบทเรียนแรกการแทรกแซงแทนที่ ในข้อ 24 ถึง 28 ในบทนี้เล็งถึงคนต่างชาติจากบาบิโลน ก็ได้ถูกส่งเข้ามา อยู่ในซามาเรีย ตามคำสั่งของกษัตริย์อัสซีเรีย พวกคนต่างชาติเหล่านี้ ไม่นมัสการพระเจ้า เพราะเหตุนี้เองพระองค์จึงส่งสิงโตเข้ามาฆ่าพวกเขาตายไปหลายคน เพราะพวกเขาไม่เข้าใจแล้วก็ไม่รู้ ควรปฏิบัติในสิ่งที่พวกเขาควรจะทำ แต่ต่อมากษัตริย์อัสซีเรีย หลังทราบข่าวนี้จึงตรัสสั่งให้ส่งปุโรหิตที่กวาดต้อนมาจากซามาเรียให้กลับไปอยู่ที่นั่น เพื่อสอนพวกประชาชน ที่ส่งเข้าไปนั้นให้รู้และเข้าใจและทำ ในสิ่งที่ถูกต้องต่อองค์เจ้า ต่อมาปุโรหิตคนหนึ่งก็ได้ถูกส่งเข้าไปที่ เบธเอลก็เพื่อสอนประชาชนให้นมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้องนั่นเอง ในบทนี้เล็งถึงต่อมาชาวต่างชาติจากอัสซีเรีย ก็ถูกส่งเข้ามาตั้งถิ่นฐานแทนในดินแดนนั้น ซึ่งการกระทำเช่นนี้ ก็ เป็นนโยบายที่จะช่วยให้อัสซีเรียนั้น สามารถรักษาความสงบเรียบร้อยในดินแดนที่ พวกเขาพิชิตมาได้นั่นเอง และก็เป็นกระบวนการ ของนโยบายที่อัสซีเรียใช้ก็เพื่อป้องกันการคิดกบฏด้วยนั่นเอง ดังนั้นการกระจายพวกเขาให้กระจายไปทั่ว อาณาจักรก็เพื่อไม่ให้พวกเขาสามารถที่จะรวมตัวรวมกลุ่ม กันได้ และ ที่ยิ่งไปกว่านั้นนั่นก็คือทำให้ ชนอิสราเอล ที่เหลืออยู่นั้น รวมตัวกันยากเช่นกัน ดังนั้นประเด็นสำคัญก็คือพวกคนต่างชาติที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานใหม่นั้น จึงผสมปะปน แล้วก็แต่งงานข้ามเผ่าพันธุ์ รวมกับชาวอิสราเอล และ ใช้ชื่อ เป็นชาวซามาเรียนั่นเองแต่คนเหล่านี้ก็เป็นที่ดูหมิ่นเหยียดหยามไม่เป็นที่ยอมรับของชาวยิวก็คือคนอิสราเอล ประเด็นสำคัญก็คือแม้แต่ในสมัยของพระเยซูคริสต์ก็เช่นกัน ชาวซามาเรียนั้นไม่เป็นที่ยอมรับในพระธรรมเอสราบทที่4ข้อที่2ได้กล่าวว่า เขาทั้งหลายได้เข้ามาหาเซรุบบาเบล และหัวหน้าของตระกูลและ พูดกับเขาว่าให้เราสร้าง ด้วยกันกับท่านเพราะว่าพวกเรานมัสการพระเจ้าของท่านอย่างท่านทั้งหลาย และเราได้ถวายสัตวบูชา แก่พระองค์ตั้งแต่วันที่ เอสารหัดโดนพระราชาแห่งอัสซีเรีย ได้นำเรามาที่นี่ ในบทนี้ก็เล็งถึงความเจ้าเล่ห์ของกลุ่มคนพวกนี้ เล็งถึงศัตรูของพระเจ้าก็คือพวกซามาเรีย ดังนั้น ที่สำคัญก็คือศัตรูของพระเจ้าพยายามแทรกแซงเข้ามา หรือแทรกซึม เข้ามาก่อกวนการสร้างพระวิหารนั่นเอง โดยเสแสร้งทำเป็นปรารถนาดีเป็นพวกเดียวกัน และ มีข้อเสนอ ขอเข้าร่วม มีส่วนร่วมทำงานของพระเจ้าให้เดินหน้าก็คือขับเคลื่อนต่อไป นั่นก็คืออุบายของ พวกคนเหล่านี้นั่นเอง ในบทนี้ตั้งแต่ข้อที่29เป็นต้นไป ประเด็นสำคัญก็คือพวกคนต่างชาติเหล่านี้ ก็ได้สร้างพระของพวกเขาและนำไปตั้งไว้ในที่สูง ซึ่ง ตามแต่พวกเขาที่มาจากแต่ละท้องถิ่น ก็ได้สร้างพระตามแบบของพวกเขานั่นเอง ดังนั้น เห็นได้ว่าแม้พวกเขาจะนมัสการพระเจ้าก็จริงแต่พวกเขา ก็ยังตั้งให้คน จากหลายประเภทให้มาเป็นปุโรหิตประจำสถานบูชาบนที่สูงของพวกเขา ตามความพอใจ หรือตามที่เขาชอบนั่นเอง ดังนั้นแม้พวกเขาจะนมัสการองค์พระเจ้าแต่ก็นมัสการเทพเจ้าและพระของพวกเขาด้วย นั่นเอง เพราะอะไรนั่นก็คือเพราะเป็นขนบธรรมเนียมเดิมๆของพวกเขา เหล่านั้น ตลอดมา ดังนั้นจึงเล็งถึง การนมัสการองค์พระเจ้าของพวกเขานั้น จึงไม่แท้จริงจากใจของพวกเขาหรือพวกเขาไม่ได้จริงจังมั่นคงหรือยึดมั่นในกฎหมายกฎเกณฑ์บัญญัติและคำสั่งขององค์พระเจ้านั่นเองซึ่งพระองค์ทรงให้ไว้แก่วงวานของยาโคบซึ่งพระองค์ประทานนามว่าอิสราเอล ดังนั้นจึงเล็งถึงการสร้างพระต่างๆของกลุ่ม ชนเหล่านี้ และก็การนำมาตั้งไว้ในที่สูงแล้วก็ได้สร้าง ที่สร้างไว้แล้วก็แต่งตั้งปุโรหิตตามที่พวกเขาเลือกขึ้นมาท่ามกลาง พวกเขานั้น ก็เพื่อทำหน้าที่ดูแลและสอนพวกเขานั่นเอง พวกเขาให้รู้และเข้าใจ แต่แม้พวกเขาก็คือพวกคนต่างชาติเหล่านี้จะยำเกรงพระเจ้าแต่ก็ยังคงปฏิบัติพระของพวกเขาตามขนบธรรมเนียมเดิมๆ ต่อไป ตามแต่ละที่ที่ถูกก่อต้นมานั่นเอง สรุปข้อคิดสอนใจจากบทเรียนเฝ้าเดี่ยว บอกอะไรเรา สอนอะไรเรา นั่นก็คือ ข้อหนึ่ง เล็งถึงความรักห่วงใย และพระเมตตาของพระเจ้านั้น มากมายเข้าไปในชีวิตของเราเกินความเข้าใจของเรา พระเจ้าทรงอดทน ที่ตามเราให้โอกาสเราจนกว่าเราจะตอบสนองพระประสงค์ของพระองค์หรือจนกว่าจะติดตามเข้าถึงเราไม่ได้นั่นเอง เพราะความแข็งกระด้าง ก็คือ ใจหินในจิตใจของเรา นั่นเองดังนั้นการพิพากษาก็จะตามมาแน่นอน ข้อเตือนใจทางเดียวที่จะปลอดภัยก็คือการกลับมาหาพระเจ้า ที่จะก่อนที่จะสายเกินไปและแก้ไขช่วยเหลืออะไรไม่ได้แล้ว 2. เล็งถึงทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงเตือนและทำนายไว้ ผ่านทางผู้เผยพระของพระองค์นั้นเป็นจริงแน่นอน และที่สำคัญก็คือเป็นข่าวดี แล้วก็ล้ำเลิศสำหรับ คนที่วางใจเชื่อฟังศรัทธาในพระเจ้าเพราะคนเหล่านี้ก็คือ พวกเขาตั้งมั่นแล้วก็มั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้านั่นเองแต่ก็เป็นข่าวร้ายสำหรับคนที่ไม่หันกลับมา หาพระเจ้าไม่เชื่อฟังพระเจ้าเช่นกัน และ 3. ชนต่างชาติที่ถูกนำเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ในดินแดนอิสราเอลนั้น เมื่อมีการแต่งงานผสมผสานกัน ก็ทำให้เกิดคนกลุ่มหนึ่งก็คือชาวซามาเรีย ที่สำคัญก็คือ ส่งผลต่อขนบธรรมเนียมและความเชื่อของชนอิสราเอล เพราะว่า ได้มาผสมผสานกันแต่ต่อมาพวกซามาเรียก็พัฒนาขึ้น ดีขึ้น ในหลักของความเชื่อ และยึดหลัก การพื้นฐาน ของ พระธรรมหมวดเบญจบรรณนั่นเองก็คือ5เล่มแรกเท่านั้น จึงส่งผลให้เกิดการพัฒนาที่ดีขึ้นนั่นเองขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรครับ ให้เราร่วมใจอธิษฐานข้าแต่พระเจ้าผู้ทรง บริสุทธิ์ประเสริฐยิ่ง ทรงสมควรแก่การนมัสการสรรเสริญแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ข้าแต่ พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอเชื่อฟังวางใจแสวงหาพระองค์ รักพระองค์ยำเกรงซื่อสัตย์ต่อพระองค์ ไม่ข้องเกี่ยวกับรูปเคารพหรือพระต่างๆซึ่งไร้ค่าแต่ขอยึดมั่นตั้งมั่น จงรักภักดีต่อพระองค์เท่านั้น ข้าพเจ้าทั้งหลายฐาน ทูลร่วมกัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ